สำหรับคนเจนลูกที่มีปัญหาการเลือกซื้อนี่เลยบนโต๊ะ เตยเป็นคนดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงทั้งคู่นะคะ ประสบการณ์ในการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงทั้งคู่เนี่ย5 ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเตยเคยเจอปัญหาที่ไปยืนหาแพมเพิร์สคือสับสนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนที่แบบดูซับซ้อน รุ่นที่เป็นกางเกงก็มีหลายแบบ นอกจากจะยี่ห้อเดียวกันที่มันมีหลายแบบแล้วนะคะ มันก็จะมีอีกหลาย ๆ ยี่ห้อที่เราแบบ เอ๊ะ เราจะเลือกคุณภาพจากอะไรอะจากประเทศเหรอ หรือว่าจากแบบรูปทรง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าพวกเนี้ยเขามีหน้าที่แตกต่างกันยังไง แล้วก็ใครที่ใช้แล้วเหมาะสม เริ่มต้นเลยสำหรับการซื้อนะคะ นั่นก็คือเป็นกลุ่มของผ้าอ้อมแบบแถบกาว เจ้าแถบกาวอะค่ะ มันจะเหมาะกับคนที่แบบป่วยติดเตียงเลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ดูแลสามารถจะใส่ง่าย แล้วก็ถอดออกง่าย เพียงแค่นอนแล้วก็พลิกตัวซ้ายขวา ก็สามารถจะใส่ในแบบแถบกาวได้นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่บางคนรู้ตัว แต่ไม่อยากลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะตื่นง่ายเวลาที่ปัสสาวะนะคะ ถ้าเกิดเราจะถอดแพมเพิร์สก็แนะนำเลยว่าใส่เป็นแบบแถบกาวเพื่อที่จะได้หลับยาวนานขึ้น ส่วนแบบที่2นะคะเป็นแบบกางเกงสวมสำหรับกางเกงสวมเนี่ยก็จะเป็นมียางยืด สามารถจะถอดเข้าถอดออกเหมือนเราใส่ underwear หรือกางเกงนี่แหละก็จะเหมาะสมอย่างเช่นคุณแม่อะค่ะที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ว่ามีการพาออกไปเที่ยวข้างนอก ก็จะให้ใส่แบบนี้เวลาที่ไปเที่ยวในช่วงของกลางวัน หรือว่าออกมาทำธุระกับเตยนะคะ การที่ใส่แบบกางเกงในบางครั้งอะค่ะที่คุณแม่เห็นห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่ปั๊มอะเวลาที่จะพาไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็จะได้ถอดออกง่าย แต่ถ้าเราใส่แบบแถบกาวอะค่ะ การไปเข้าห้องน้ำแล้วถอดแถบกาว แล้วจะใส่แถบกาวกลับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยทีเดียว ค่ะอย่างปัจจัยอะค่ะในการที่เราจะเลือกโอ้พวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ที่เราไปยืนงงอะเนาะว่าแบบเฮ้ยซึมซับมากซึมซับน้อยซึมซับกลาง หรือว่าซึมซับแบบสูงสุด อันนี้ค่ะ ง่ายๆเลยเราเลือกจากปริมาณน้ำที่เขาทานแค่นั้นเองดูให้มันสอดคล้องกันค่ะว่าเอ้ยกินน้ำไปแค่นี้มันก็ควรจะต้องออกมาประมาณนี้เนาะเราจะไม่เลือกเกินเพราะถ้าเลือกเกินมันก็อย่างที่เคยบอกว่ามันจะทำให้เขาอะค่ะรู้สึกอบชื้นกับการที่ใส่อะไรสักอย่างออกมาแล้วมันแบบแห้งๆแล้วก็อย่างแรกเลยค่ะต้องไม่ลืมนะว่าผู้สูงอายุเวลาที่เขาอายุเยอะค่ะผิวเขาจะแห้งตามธรรมชาติแล้วพอเขาผิวแห้งอะค่ะการที่สัมผัสอะไรที่แห้งแล้วก็เสียดสีอะมันก็เกิดแพ้ได้ การเลือกนะคะเราต้องดูก่อนว่ารอบเอวคุณพ่อคุณแม่เราอะค่ะขนาดไหนถ้าเลือกใหญ่ไปอะค่ะสังเกตว่าถ้าเป็นแบบนี้อันนี้คือเป็นแบบแถบกาวเนาะถ้าเลือกใหญ่ไปเกินตัวของคนไข้อะค่ะตัวแถบกาวอะเขาจะไม่สามารถติดได้ใช่ไหมมันจะเกินซึ่งมันก็จะเกิดทำให้การที่จะอุ้มปัสสาวะไม่โอเคถ้าเล็กเกินใช่ไหมคะเวลาที่เราติดเนี่ยมันอาจจะมาข้างๆแบบนี้ค่ะมันก็จะไม่รองรับบางทีอะค่ะก็สามารถที่จะหลุดได้ถ้าเล็กเกินการเลือกนะคะผ้าอ้อมผู้ใหญ่ค่ะเราเลือกเลยเนาะกับการเลือกกางเกงโดยทั่วไปของคุณพ่อคุณแม่ตามที่เราเคยซื้อให้ในห้างอย่างเช่นเคยใส่ไซส์ M ก็เลือกเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไซส์ M ทั้งแบบกางเกงแล้วก็ทั้งแบบแถบกาวหรือว่าเอาชัวร์สุดเลยนะคะสายวัดวัดเอวเลยแล้วเราก็เอาไปวัดกับผ้าอ้อมนะคะว่าขนาดนี้จะรองรับไหมใหญ่ไปไหมเล็กไปไหม ง่ายๆเลยนะคะลองดูว่ามีผื่นแดงบริเวณไหนอย่างเช่นบางคนแพ้นะคะในส่วนของขอบยางไม่ว่าจะเป็นขอบยางในรูปแบบของกางเกงหรือว่าเป็นขอบยางที่รองรับช่วงขอบขานะคะในส่วนที่เป็นแบบกางเกงหรือแบบของแถบกาวเนี่ยถ้าเขาแพ้บริเวณนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยค่ะเราลองเปลี่ยนยี่ห้อถ้าเปลี่ยนยี่ห้อแล้วยังไม่หายเนาะเราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งที่ก็ง่ายเหมือนกันนั่นก็คือหลังจากทำความสะอาดตัวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เพิ่มค่ะทาวาสลีนบางๆบริเวณที่แพ้เพื่อที่จะลดการเสียดสีเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะผิวของผู้ใหญ่อะนะคะที่เขาแพ้ง่ายก็เพราะว่าเขาแห้งพอแห้งปุ๊บขาดความชุ่มชื้นตามธรรมชาติเราเพิ่มความชุ่มชื้นไปความแพ้เหล่านั้นก็จะลดลงสังเกตมาว่าทรงเขาไม่เหมือนกันแหละตัวนี้เตยจะชอบให้คุณพ่อใส่มีความเหนียวมาก